สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่บางกะเจ้า จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า 1 วันเนี่ยสามารถเที่ยวที่ไหนกันได้บ้าง ตามไปดูกันเลย